โอ้โหมาแบบจอมยุทธเลยครับน้องอั๋นครับ อุ้ย ห้ายกครับ แดงนี่ยี่ห้อขวานทองครับ ลายนี้นี่ประเภทจอมเก๋าครับส่วนน้ำเงินนี่น้องอั๋นครับ สิทธิ์เจมี ในเครือของหลวงพี่สมคิดนะครับ ในเครือปอวังหิน โอ้ยน้องอั๋น ลื่นครับน้องอั๋นบอกว่าไม่เท่าไหร่ครับลื่นครับ เอาละครับคู่นี้ ย้อนยุคนะครับ แดงนี่ขวานทองครับ โอ้ยดูครับหมัดครับเอาน้องอั๋นสาวครับ วันนี้ยี่ห้อท่านนายกรักชาติ มีของแปลกๆให้ดูเยอะครับ เอ๊ะไผอายุหลายกว่ากันเนาะบนเวทีนี่เนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่ขวานนี่อายุ60โอ้ย โอ้ เสร็จนี่ครับ โอ้ยอย่าลบดูเด้ออันเด้ออย่าลบดูเด้อ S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  โอ้โดนแล้วโดนแล้วอัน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  โอ้ย อึสอึสเอาอันสู้แล้วโอ้เซเซ อึบมา อีนางอีนางเหยียบเย้ยเหยียบมือพ่อละบ่นี่
นี่คือแผน <laughs> มาดูต่อครับยกสองครับแหม ขวานทองกับน้องอั๋นครับ โอ้ ว้าย อย่าลืมดูเด้อน้องอั๋นนะโอ้ยหมัดครับหมัดครับหมัด หมัดชนะขวานทองเทียบตีเอา ตีก็ได้แล่นส้นเราก็ได้แล้ววะ น้องอั๋นบอกว่า ยังเฉยครับ เจ้าขวานทองก็ พยายามจดจ้องแล้วครับ ทำได้ทำเลยครับ ไอ้หมัด ของอันเนี่ย ดูครับ ไม่เกรงกลัวแล้วครับ ของอันใส่ โอ้ยหมัดนี่ครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย มันมืนมันมืนมันมืน เอา ห่วยแม่นักที่บุกออกแล้วนะ เอา ตีโอ้ยจะลมหอยจะเมื่อยนั่นแหละ หมดยกครับ
โอ้ สุดยอดดีเนาะ
ไม่มา
ไม่มาไม่มาไม่มา มาในวงแตกครับ ยกสามครับ
เสมอเลยเสมอเลย
ดูครับขวัญทอง แดงน้ำเงินมีน้องอั๋นครับ
สนก็ลงเวลาสนเลย เฮ้ย
ดูยกที่สามเลยครับ ขวัญทองวันนี้แก ชกใจเย็นครับ รุ่นพี่ โอ้ยน้องอั๋นโอ้ยเอาเลยครับ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับ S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  เอาอันโต้ครับ ลงดูแท้อัน โอ้ พ่อแล้วพ่อแล้ว พ่อแล้วอันพ่อ อย่าไปแนบเราอย่าไปแนบอันอย่าไปแนบ พ่อ พ่อละพ่อละ ขอโทษขอโทษครับ นี่ครับชูมือแล้วนะครับทางด้านของขวัญทองสมบัติมวยไทยครับแจ้งเกิดได้สำเร็จครับ ทีมงานผู้ช่วยพินิจต่อน้อยครับทีมงานครูสมบัติมวยไทยครับ
จื้อแล้วยังมัน
เดินทางมาถึงบนเวทีครับ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
<laughs> เสือใหญ่ขึ้นองค์จะลงไหม ปลุกของแล้วองค์จะลงหรือเปล่าครับ นี่ยกที่3นะครับ ดูจามจุลีแกไม่ประมาทครับ นี่ครับแข้งซ้ายครับ อย่าฆ่าตาลีล่าเด้อหวานเจี๊ยบเด้ออย่าเล่นตาลีล่าได้ที่ยก3แล้วไหน โอ้ยซ้ายอีกแล้วครับ เอา โอ้เอา ยังเก่าครับจามจุลีเล็ก นักชกล้านวิวครับ เพราะมันเราขาดยาบ่ เราคือซับครับครับ เอา องค์ลงหรือยังหวานเจี๊ยบองค์ลงหรือยัง องค์ลงหรือยังหวานเจี๊ยบ นั่น ยากระตุก โอ้ย ส่งผมตรงแล้วหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบส่งผมตรงแล้วส่งผมตรงเสยผมเสยผม โอ้ย โอ้ยมาดเราหลายคนเลย ย่องบกขึ้นเลยพ่อใหญ่หวานเจี๊ยบนี่ โอ้โอ้โอ้ย เอาปึ๊บปึ๊บ โอ้ยโดนถีบโดนถีบ เอาแล้วครับนักชกล้านวิวหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ นักชกล้านวิวครับ ผมตกผมตกผมตกเสยผมเสยผม หวานเจี๊ยบ สิทธิ์ครัวน้องทีเท่น้ำเงินที่จามจุลเล็กลุ่งอรุณ ยิมเลยครับยก4ครับคนนี้ไปกลับที่ 5,000 นะครับข้างละ 2,500 เอา อย่าคาดเดามาเด้อพ่อใหญ่หวานเจี๊ยบเว้ย อ้าวนี่ครับ จามจุลีเล็กนี่แกเก่าครับ เอาแล้วครับ ห้ามหนีบเชือกครับ อ้าวเดิน กองเชียร์ยังให้กำลังใจครับ มาแล้วครับ หวานเจี๊ยบ ว่าเป็นผู้ชกกับหมอลมช่วยเว้ย อ้าวอ้าว
หมดนี้5 ยกใช่ไหมคุณเกียวคะ
ห้ายกห้ายก
ยกสี่ยกสี่
เอาแล้วองลงแล้ว
เอาเลยเอาเลย
องลงแล้วองลงแล้ว องลงแล้ว
พร้อมที่จะเชียร์พร้อมที่จะเชียร์ หวานเจี๊ยบครับจามจุรีครับ
เอา หวานเจี๊ยบส่งผมตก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 
มาเอ็ดส่งผมมาตกอารมณ์พอดีขึ้นหน้าตาเลยได้ป่ะนี่ ส่งผมมาอยู่มองเขาแล้วอารมณ์พอดีขึ้นหน้าตานะ ตกส่งเลยแม่นบ่
ผมตกผมตก โอ้โหของมาแล้ว ของมาแล้วเขย่าเขย่า เอาแล้วครับ ว้าย ว้าย โอ้ถือของเราแล้วถือของเราแล้ว ถือของเราแล้ว
ท่านมาพอดีตัวนี้โอ้ย
ว้าย
จบยกสี่พอดี อย่างที่เคารพนะ
เบิ่งผมเราเด้ออย่าให้ตกเด้อถ้าตกแล้วผมเวลาผมตกแล้วศูนย์นี่
อ่ะ เอาศูนย์เนี่ยอารมณ์พอดีนะ ยาเชียร์นั่น มันสิได้ผลมาวะนี่500 500ขอต่อรองได้ไหมจะพันมาสัแล้ววะ สิสนสิบุญเคยคักๆเมื่อคนเนี่ย แล้วว่าสิจัดให้หนักเลย ต่อรองยาฉีดได้บ่เลย หวานเจี๊ยบจามจุรี
เอาแล้วครับ
พิเศษค่ะพิเศษคู่นี้5,000 ยกละพันยาฉีดดูซิว่าจะออกฤทธิ์หรือเปล่าหวานเจี๊ยบ มีตั้ง500ยาฉีด
โมเมนต์แล้วขายยาเบาหวานบ่แดงนี่
มันสุยาเลย
โอ้โห
อุ้ย หวานเจี๊ยบจามจุรี
เอาไหม หวานเจี๊ยบอย่าท้อหวานเจี๊ยบอย่าท้ออย่าท้อ
ยกสุดท้ายยกสุดท้ายแล้ว นะ ขึ้นเวทีต้อนรับปี67เลยนะ
ขาดยาเบาหวานแล้วเจ้า
ต้อนรับปี67เลยนะเบิ้งสิหมานมา เบิ้งเปิดหัวปี67เป็นยังไงผู้ใดสิหมานก็กัน หวานเจี๊ยบจามจุรี
เอาอีกหวานเจี๊ยบอย่าท้อหวานเจี๊ยบอย่าท้อ
ผมบ่ท้ออยู่ ไปกับบ่ท้อไปกับสู้อยู่
โอ้
ยาฉีดตั้ง500คน
เราขาดยาเบาหวานอีหลี
ความดันพ่อแล้วมัน ว่าได้ขาดทั้งเบาหวานเนี่ยขาดความดันพ่อมันต้องปรึกษาคลินิก
ขอโทษขอโทษ อย่าไปให้แข็งแรงคนละครั้งคนเนี่ย
โอ้มันโจมสิโจมให้นี่
ปรบมือให้กับทั้งคู่เลยครับปรบมือครับ
ยินดีด้วยครับนำเงิน
เดี๋ยวพ่อใหญ่หวานเจี๊ยบ
ให้กำลังใจยาฉีดบ่ออกฤทธิ์นะ
พ่อใหญ่หวานเจี๊ยบไปรอผ่าเจ็บบัตรดีกว่าเจ้า